อาชีพพิงกี้สาวิกา นวดแป้งโรตีในตึกแถว เช้าละหมาดเย็นขายโรตี เปิดอาชีพพิงกี้สาวิกา นวดแป้งโรตีขายในตึกแถว ไร้งานแสดงไม่มีใครกล้าจ้าง เพจของดาราสาวพิงกี้สาวิกาไชยเดช โพสต์ชี้แจงยืนยันไม่มีคิวออกงานใดๆ หลังมีกระแสงานแน่น หลังศาลให้ประกันตัว จากนั้นพิงกี้สาวิกาไชยเดชได้รับการปล่อยตัวและพ้นออกมาเมื่อวันที่ สามสิบ พฤศจิกายน หกห้า ก็มีกระแสข่าวตามมาว่าดาราสาวมีคิวงานแน่น และเตรียมออกงานอีเวนท์ที่จังหวัดหนึ่งในเร็วๆนี้ ล่าสุดทางเพจ เฟซบุ๊ก พิงกี้สาวิกาไชยเดชได้ออกมาชี้แจงเรื่องดังกล่าว โดยระบุข้อความว่า แอดมินฝากแจ้งมายังลูกเพจทุกท่าน พี่พิงกี้ยังไม่มีออกงานใดๆนะคะ และยังได้เขียนข้อความเพิ่มเติมในคอมเมนต์อีกว่า โปรดใช้วิจารณญาณในการอ่านข่าวมากๆ ในช่วงนี้นะคะทุกคนดูแลสุขภาพนะคะ ยังคงเป็นที่จับตามองอย่างต่อเนื่องสำหรับชีวิตความเป็นอยู่ของสาวพิงกี้สาวิกาไชยเดช หลังได้รับการประกันตัวโดยการวางหลักทรัพย์ ห้า ล้านบาทไปตั้งแต่เมื่อวันที่ สามสิบ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่ผ่านมา โดยเฉพาะอย่างยิ่งประเด็นเกี่ยวกับบ้านหรู ซึ่งก่อนหน้านี้เคยมีข่าวได้ถูกประกาศขาย สิบสอง ล้าน ที่บอกว่าพิงกี้งานเยอะแยะไปหมดเลย ปรากฏว่านางไม่รับงานนะ ชีวิตนางตอนนี้คืออยู่มัสยิด และจะเล่าอะไรให้ฟัง อันนี้รู้มาจากคนใกล้ชิดที่เพจรวบรวมผู้คนโกงจาก โฟเร็กซ์ สาม ดี บอกว่านางจะขายบ้าน สิบสอง ล้านใช่ปะ บ้านหลังนี้นางขายไปก่อนแล้ว ขายไปแล้ว และเพิ่งรู้อีกว่าบ้านโชคชัยสี่พี่สะใภ้อยู่ สรุปแล้วนางไม่ได้มีบ้านอยู่นะ ก่อนเข้าเรือนจำนางก็เช่าบ้านอยู่ ที่นางทำโรตีขายแหละ นางไปเช่าบ้านเรียบทางด่วน คือบ้านนวลจันทร์น่ะขายไปแล้ว ขายไปก่อนที่จะมีเรื่องราว ตัวนางเอง ตัวพ่อนางก็ไปอยู่ที่บ้านเช่า ว่าตอนนี้อยู่ที่มัสยิด เขาบอกว่าไปปฏิบัติธรรมที่นั่น ไปละหมาดแล้วกลับไม่ได้ไปค้าง พิงกี้ทำงานตั้งแต่เจ็ดขวบ เงินหายไปหมด เพจดังกล่าวอ้างว่า เพราะเงินอยู่ในบ่อนแม่ชอบเล่น โดยยังได้เปิดภาพทาวน์เฮาส์หลังเล็กๆ ซึ่งมดดำคชาภากล่าวว่ามาซื้อตอนเป็นนางเอกช่องเจ็ด แต่อย่าลืมเล่นละครเมื่อก่อนไม่รวยนะ ทำชั้นสองเป็นห้องไร้ขายเสื้อผ้า ชั้นล่างทำแผ่นโรตีขายที่เอาไม้พวกเรากินมันทำเอง ซื้อเครื่องนวดแป้งมาเอง